ข้าวทำลำให้เป็ดให้ไก่ นี่คือโรงสี นี่คือข้างบ้าน งาม บ้านไม่ได้ไล บ้านไม่ได้ไล นี่บ้านยายทิพย์จ้ะบ้านยายทิพย์ บ้านหลังนี้สร้างมา20ในเนื้อที่9 ไร่จ้ะ ในเนื้อที่9 ไร่ก็ทำกัน20 กว่าปีแล้ว แต่ทาสีแดงตลอดเวลา เศษ พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยง สระน้ำ ข้างบ่อป่านี่คอกงัวจ้าคอกงัวเด้อเกษตร พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงบ้านไม่ได้ไร ออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่ นี่ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวนี่คือโรงสีเอาไว้สี อันนี้คอกไก่นี่ คอกเป็ดคอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว ปล่อยออก ในเนื้อที่9 ไร่จ้ะ ในเนื้อที่9 ไร่ก็ทำเกษตร นี่บ้านยายทิพย์จ้ะบ้านยายทิพย์ บ้านหลังนี้สร้างมา20อันนี้ก็ไว้ทำนา ไว้ทำนา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไว้ทำไก่ ฝั่งโซนปุ่นกับปลูกหญ้าเห็นบ่คะปลูกหญ้า ต้นกฐินนรงค์ทำให้ความร่มรื่น กฐินนรงค์ ตรงนั้นปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้วัว เกษตรผสมผสานเนาะ มีคอกวัวเนี่ยคอกงัวปล่อยงัวออกเบิดแล้ว บรรยากาศเป็นยังไงคะบรรยากาศร่มรื่นบ่ใกล้แก่แล้วนะ
ไอ้หนูแค่อยากรู้ว่าอันนั้นเฉยๆหรือเปล่ามันอันนั้นไหม แต่ว่าน่าจะอยู่มานานอยู่นะ มดมัน
เกษตร พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงข้าวทำลำให้เป็ดให้ไก่ นี่คือโรงสี นี่คือข้างบ้านไก่ ฝั่งโซนฝุ่นกับปลูกหญ้าเห็นบ่คะปลูกหญ้า ต้นกฐินนรงค์ ข้างบ้านไม่ได้ไร ไปแก่แล้วนะ
ไอ้หนูแค่อยากรู้ว่าอันนั้นเฉยๆหรือเปล่ามันอันนั้นไหม แต่ว่าน่าจะอยู่มานานอยู่นะ มดมัน
ในเนื้อที่9 ไร่จ้ะ ในเนื้อที่9 ไร่ก็ทำเกษตร สระน้ำ ข้างบ่อป่านี่คอกงัวจ้าคอกงัวเด้อออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่ คอกหนึ่ง คอกไก่ คอกไก่จ้า นี่คือโรงสีนะ นี่บ้านยายทิพย์จ้ะบ้านยายทิพย์ บ้านหลังนี้สร้างมา20ออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่ อันนี้คอกไก่นี่ คอกเป็ดคอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว ปล่อยออก อันนี้คอกไก่นี่ คอกเป็ดคอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว ปล่อยออกเสร็จ พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยง อ้วน คอกงัว วันนี้มาเที่ยวสุรินทร์จ้ามาเที่ยว สุรินทร์เกษตรน้ำ20 กว่าปีแล้ว แต่ทาสีแดงตลอดเวลา อันนี้ก็ไว้ทำนา ไว้ทำนา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไว้ทำออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่ อันนี้ก็ไว้ทำนา ไว้ทำนา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นไว้ทำ อันนี้คอกไก่นี่ คอกเป็ดคอกไก่ปล่อยออกเบิดแล้ว ปล่อยออก คอกหนึ่ง คอกไก่ คอกไก่จ้า นี่คือโรงสีนะ นี่ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวนี่คือโรงสีเอาไว้สีไก่ ฝั่งโซนพุ่นกับปลูกหญ้าเห็นบ่คะปลูกหญ้า ต้นกระถินนรงค์ ออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่ เศษ พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยง นี่ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวนี่คือโรงสีเอาไว้สี นี่ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวนี่คือโรงสีเอาไว้สีเศษ พอเพียง เกษตรผสมผสานมีทุกอย่างค่ะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงออกหมดแล้วจ้า นี่คอกเป็ดคอกไก่20 กว่าปีแล้ว แต่ทาสีแดงตลอดเวลา ทำให้ความร่มรื่น กฐินนรงค์ ตรงนั้นปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้วัว ในเนื้อที่9 ไร่จ้ะ ในเนื้อที่9 ไร่ก็ทำเกษตร นี่บ้านยายทิพย์จ้ะบ้านยายทิพย์ บ้านหลังนี้สร้างมา20ไม่รู้เขาว่าอะไรหรือเปล่าอย่าไปจับ
ฝันจับไปแล้วด้วย
กินไปแล้วเหรอ
ยังไม่กินจับเฉยๆ
ก็มันมีหลข้าวทำลำให้เป็ดให้ไก่ นี่คือโรงสี นี่คือข้างบ้าน ทำให้ความร่มรื่น กฐินนรงค์ ตรงนั้นปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้วัว อันนี้ก็ไว้ทำนา ไว้ทำนา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น ไว้ทำ หญ้าปลูกไว้ให้งัว หญ้าก็อันนี้ก็ไว้ทำนา ไว้ทำนา ปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่น ไว้ทำสีข้าวทำลำให้เป็ดให้ไก่ นี่คือโรงสี นี่คือข้างบ้านไก่ ฝั่งโซนพุ่นกับปลูกหญ้า เห็นบ่คะ ปลูกหญ้า ต้นกระถินนรก อันนี้คอกไก่นี่ คอก